มองป้ายชื่อก่อนว่า เอ้ย ตำแหน่งอะไรอะ เป็นหัวหน้าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็น normal crew เหมือนกัน เป็นลูกเรือตำแหน่งธรรมดาเหมือนกัน ไม่ไหว้ ถ้าเป็นหัวหน้าถึงไหว้ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนไม่เอาดีกว่าพี่จูนเข้าโหมดปกติดีกว่านะคะ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่อง Junie The High Flyer เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่จูนมาพร้อมกับหัวข้อเรื่องมารยาทงามอย่างไทยนะคะ เป็นหญิงไทยใจงามจะต้องไหว้สวัสดีนะคะ สวัสดี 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 ก็คือหัวข้อที่จะพูดนะคะ มันเกี่ยวข้องกับอาชีพแอร์โฮสเตสนะคะ การที่เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ โดยเฉพาะแอร์น้องใหม่นะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆ เพิ่งเข้ามาบินใหม่ๆนะคะ บินได้ไม่นาน ควรจะมีมารยาทอย่างไรนะคะ ควรจะปฏิบัติตัวยังไง ให้เหมาะสมกับเป็นแอร์น้องใหม่ให้พี่ๆเขาเอ็นดูนะคะ มาบินแรกๆสิ่งที่ต้องทำคือการไหว้ค่ะ ยกขึ้นมาเลยค่ะ มือพนมมืออยู่กลางอกเลยนะคะ ไหว้ให้เป็นนิสัยนะคะ ติดไว้ให้เป็นมารยาทของเราเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยจะได้ดูเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมีมารยาทนะคะ ได้รับการขัดเกลามาอย่างดีแล้ว พี่ๆเขาเอ็นดู ไม่ว่าเราจะทำผิดทำพลาดยังไงนะคะ ทำงานพลาดเขาก็ไม่ว่าเรามากไม่โกรธเรามาก เพราะว่าพอเราผิดปุ๊บนะคะ พี่จะด่าปุ๊บยกมือขึ้นมาค่ะ พี่ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ใครๆเขาเห็นเขาก็ไม่กล้าจะโกรธนะคะ โกรธไม่ลง เขาก็จะเอ็นดูให้ความเมตตาเรา ผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ อะไรที่เราทำผิดทำพลาดไป เขาก็จะพยายามมองข้าม แล้วก็ให้โอกาสเราได้แก้ไขแก้ตัวนะคะ เราก็จะได้มีโอกาสได้ทำงานให้มันดีขึ้น ปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ พี่ๆเขาก็ได้สอนงานอย่างอื่นให้เราพัฒนาได้ดีขึ้นได้นะคะ มารยาทจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ที่พี่จูนอยากจะเน้นเน้นย้ำน้องๆทุกคนเลยคือ การไหว้เนี่ยแหละค่ะ ไหว้ให้เป็นนิสัย การเจอหน้ากันนะคะ เวลาเดินเข้าออฟฟิศ เดินสวนกันในสนามบิน เจอลูกเรือคนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำงานมานานกี่ปี ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะคะ เราเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เพิ่งเข้ามาบินวันแรก เพิ่งเข้ามาบินเดือนแรกอย่างเงี้ย สิ่งที่ต้องทำคือการไหว้สวัสดีค่ะ ลากกระเป๋ามาก็หยุดก่อนนะคะ จอดกระเป๋าไว้ก่อน แล้วก็ยกมือไหว้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องไปแบบว่ามองเขาว่า เอ๊ะ คนนั้นหน้าเด็กมากเลย น่าจะอายุน้อยกว่าเราแน่เลย ไม่ไหว้ดีกว่า ไม่ต้องนะคะ คือเรามาใหม่เพิ่งเข้ามาบินเนี่ย เป็นแบตช์ล่าสุดเลย มาบินรุ่นท้ายสุดเลย มันต้องเป็นจูเนียร์ที่สุดอยู่แล้วนะคะ เข้ามาเป็นรุ่นท้ายสุดขนาดนี้ เราก็ต้องไหว้ทุกคน ไม่ว่าคนที่เขาเข้ามาก่อนเราเนี่ย เขาจะอายุมากหรือน้อยกว่าเรานะคะ เราก็ไม่ต้องเกี่ยง เราก็ไม่ต้องไปให้เขามาบอกว่า เอ้า เออเธออายุน้อยกว่าเราไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้เราก็ได้ไม่ต้องไปบอกให้เขาบอกอย่างนั้นเราไหว้ไปก่อนนะคะมันเป็นการแสดงความเคารพมันเป็นมารยาททางสังคมคือการไหว้เนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรของสายการบินพี่จูนเลยก็ว่าได้นะคะสายการบินอื่นอาจจะแบบแค่ทักทายกันเซฮายพยักหน้าพยักหัวแบบยิ้มให้กันอะไรก็แล้วแต่ไปอยู่ที่ไหนมาเคยทำอะไรมาที่ทำงานอื่นที่ไหนมาก็แล้วแต่แต่ที่องค์กรนี้สายการบินนี้เขาทำกันแบบนี้ทำเป็นนิสัยแล้วก็ไหว้กันเนี่ยไม่ได้ไหว้เฉพาะแค่พนักงานอยู่ในตำแหน่งเดียวกันไม่ได้ไหว้แค่นักบินลูกเรือนะคะเราไหว้ทุกตำแหน่งทุกแผนกเจอหน้าพนักงานภาคพื้น ground staff เราก็ไหว้เจอคนยกกระเป๋าอ่ะพนักงานยกกระเป๋าที่โหลดขึ้นเครื่องบินอ่ะเรายังไหว้เลยพี่สวัสดีค่ะเจอหน้ากันมันเป็นการทักทายเพื่อนร่วมงานไม่ว่าเขาจะอายุมากกว่าเราน้อยกว่าเราใครก็ตามเราก็ต้องไหว้นะคะมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรเข้ามาแล้วก็ต้องปรับตัวตอนอยู่มหาลัยอาจจะไม่เคยชินกับการไหว้คนในมหาลัยไหว้ใครก็ไม่รู้ไม่เคยชินกับการไหว้รุ่นพี่ที่คณะที่คณะอาจจะแบบรุ่นพี่ทักทายกันตบไหล่ตบหัวกันอันนี้ไม่มีใครสนใจนะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงเราไม่รู้เรารู้แต่ว่าพอคุณเข้ามาทำงานในสายการบินของเราปุ๊บคุณต้องไหว้นะคะไม่ได้บังคับหรอกว่าถ้าไม่ไหว้ปุ๊บจะหักคะแนนความประพฤติจะแบบไม่ได้โบนัสมันไม่ได้ให้ใช่ขนาดนั้นค่ะคือว่ามันไหว้แล้วมันทำให้ผู้ใหญ่เอ็นดูจะทำงานอะไรก็ได้ก้าวหน้านะคะคนเขาจะได้ให้โอกาสเราทำงานผิดทำงานพลาดอะไรเขาก็ไม่ว่าอะไรเรามากนะคะไปบินด้วยกันมันก็ทำให้บรรยากาศในการทำงานร่วมกันเนี่ยมันดีขึ้นมันทำให้ ทุกอย่างในไฟล์มันราบรื่นขึ้นนะคะเพราะเราได้ทำความรู้จักกันแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะกับรุ่นพี่กับเพื่อนร่วมงานของเรานะคะมัน สังคมไทยยังไงการไหว้มันก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วค่ะตัวพี่จูนเองเนี่ยบางทีก็เจอน้องๆบางคนนะคะที่เขาไม่รู้ว่าพี่จูนเป็นรุ่นพี่หรือเปล่าบินมานานแค่ไหนเป็นหัวหน้าหรือยังไม่มีใครรู้บางทีเจอหน้าพี่จูนอย่างเงี้ยนะคะเจอหน้ากันในออฟฟิศเขาก็มองก่อนเลยมองหน้า แล้วก็มองป้ายชื่อ มันจะมีป้ายชื่อพี่จูนมีป้ายชื่อติดอยู่มองป้ายชื่อก่อนว่าเอ้ยตำแหน่งอะไรอ่ะเป็นหัวหน้าหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็น normal crew เหมือนกันเป็นลูกเรือตำแหน่งธรรมดาเหมือนกันไม่ไหว้ถ้าเป็นหัวหน้าถึงไหว้บางคนเห็นป้ายชื่อก่อนแล้วถึงจะไหว้พี่จูนบางคนก็ไม่ไหว้เลยพี่จูนก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยเราหน้าเด็กมั้งเห็นพี่จูนหน้าเด็กหรือเปล่าเนาะเขาก็เลยไม่ไหว้เราคิดว่าเราเป็นรุ่นน้องเข้ามาเหมือนกัน อย่างเงี้ยพี่จูนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะไม่ไหว้ก็ไม่ไหว้แต่พอมาบินด้วยกันปุ๊บโหรีบยกมือไหว้แทบไม่ทันเหมือนคงรู้ตัวว่าเอ้ยที่ผ่านมาไอ้ที่เรามองข้ามหัวมาตลอดเนี่ยเดินสวนกันก็เชิดหน้าใส่เดินเจอกันในออฟฟิศแทนที่จะทักทายกัน ถ้าสนิทกันก็ยิ้มให้กันได้ ทักทายกันปกติทั่วไปได้ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักกันมันก็ต้องยกมือไหว้ ยิ่งเป็นคนที่เขาทำงานมานานแล้วอย่างเงี้ยก็ยิ่งต้องไหว้ คนเข้ามาใหม่มันก็ตามมารยาทสังคมก็ต้องไหว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอคนที่เขาถือเรื่องนี้มากๆ ก็อาจจะทำให้ไม่พอใจได้ มันก็มีส่วนนะคะ พี่จูนก็ก็อาจจะพูดได้ว่ามันมีส่วนพอสมควรแหละในการที่จะทำงานร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นไหว้ให้เป็นนิสัยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องสนใจว่าเขาหน้าเด็กหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องไปมองป้ายชื่อก่อนหรือเปล่า มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทำให้เป็นนิสัยนะคะ ยกมือไหว้ให้เป็นนิสัย พูดสามคำให้เป็นนิสัยนะคะ สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษนะคะ ใครชมเรา ใครให้ของเรา ใครแนะนำอะไรดีๆให้กับเรานะคะ เพื่อนร่วมงานเวลาไปบินก็ขอบคุณเขานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำผิดพลาดอะไรในไฟไปนะคะ ทำอะไรที่ไม่ตั้งใจกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับผู้โดยสารอะไรก็ตามแต่ แล้วก็ยกมือไหว้ให้เป็นนิสัย ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ให้โอกาสหนูทำงานใหม่นะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ ใครๆก็ให้อภัยค่ะ ใครๆก็เอ็นดู ทำให้เป็นนิสัยเลยนะคะ สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษนะคะ แล้วการทำงานทุกอย่างพี่จูนรับประกันได้เลยนะคะว่าน้องๆทำงานได้อย่างราบรื่นแน่นอนค่ะ มีอนาคตกับอาชีพนี้แน่นอนค่ะ และไม่ว่าอาชีพไหนก็มีอนาคตแน่นอนนะคะ เพราะเราทำงานอยู่ในสังคมไทย การไหว้สำคัญมากค่ะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ